กินเอซูม
เฮ้ยแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นครับ
มีแมวตัวหนึ่งครับสีขาวหลุดเข้ามาในบริเวณนี้ฮะกำลังตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กพอดีซึ่งตอนนี้สุวรรณครับได้ไปแล้วเอซุสสองหมื่นกว่าบาท แต่ว่าตอนนี้กำลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอยากรู้เรื่องแมว
เอาเหรอ ตอนนี้กำลังวุ่นวายครับรปภครับรปภสองท่านครับ กำลังจับแมวติดพันทิพย์ตีแมว
เอาหาพอพอด้วยเนี่ยเกิดเรื่องยุ่งกันเลย เฮ้ย
กำลังเตรียมเชือกอยู่ นะครับรปภครับกำลังเตรียมเชือก
โอ้ย เรา มีการปรับขนาดห่วงเลย
ตกลงไม่จับแมวจับงูอะ
อ่า มันมันมันจะจับงูมากกว่า
เปิดค่ายนี่ซ้อมยิงปืน
เฮ้ยอย่าอย่าเตะนะพี่ พี่พี่อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะ อย่าเตะ ชิบหายแล้ว
เอากระสอบจับพี่ เนี่ยพี่ก็เอาลูกมันออกดิทีเนี้ย ไม่เอาลูกไปไว้ไหนเดี๋ยวมันก็ตามไปเอง
ซื้อมูลเกครับ
พี่เขาโหดพี่เขาจะฆ่าตาม
เอาแล้ว อืม
นั่นแหละพี่ก็จับจับ
ก็กะจะเตะให้แมวเดินเดินไม่ไหวใช่ไหมแล้วค่อยจับ
เอาเข้าตรงนั้นหมดแล้ว มีนักข่าวกดดันมากเลยตอนนั้น
เนี่ยใครห้ามทำอะไรไม่ดีนะหลักฐานเนี่ย
เมื่อกี้ไปแล้วครับสามสี่ที
เดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายหรือเตะมาถามหน่อย ช่วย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 ถ่ายช่วยครับ
อืมอาลี กำลังน่ารักทีเดียว
ต้นกินไม่ได้ตัวนี้ต้นกินไม่ได้กินไม่ได้
เห็นไหมผมบอกให้เอาลังปิดไม่เชื่อผมคุณจับได้นะผม
นั่นไงเนี่ยเอาเลยพี่มันเผ็ดนะเดี๋ยวผมไปกินให้
ต้องเอาเยอะๆหน่อยเอา
ไปแล้วไปแล้ว
แม่ทำยังไงก็กระโดด
ไม่ใช่
กระสอบ
ไม่ใช่ถ้าเราปิดตรงนี้
อาลี เฮ้ย
กระโดดยาก
มาดูเปล่า
เดี๋ยวลูกมันเห็นลูกมันได้ยินเสียงมันไปเองแหละ
เฮ้ย
มันตามกลิ่นมึงอะไร
หน้าตาน่ารักเลย ตาสีแล้ว
ตู้เต็มเลย
นี่คนนี้จับตัวลูกมันตาย ตามกินพี่
ล้างมือดิ ไม่ใช่จับ ที่บ้านมีห้าตัวนะ
ไม่อีกสองตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ดับมาแล้วไม่เหรอ
อาลีเปล่า สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกความรู้สึกเมื่อกี้ ตกใจไหมเขาเตะแมว ตกใจป่ะเขาเตะแมว
รู้สึก ผิดหวังฮะ
เอออย่าเครียดอย่าเครียด
ประเทศไทยมีแต่ความรุนแรงผมไม่เข้าใจฮะ กับหมูกับแมวทำกันได้
แมวพอหมูไม่เกี่ยว รู้แมวน่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
น่ารักอย่างงี้ น่ารักอ่ะเออ